เดี๋ยวหลงคนเดียว
มาค่ะมา มาเที่ยวตลาดสามชุกกัน อืม อืม ชอบชอบ
กาแฟให้ข้างบ้าน แก้วกาแฟ
เนี่ยต้องใช้แก้วกาแฟแบบนี้แหละ
อย่างเงี้ยน่ารักเนี่ย
อืม
เนี่ยสำหรับอ้วนเนี่ย ดีไหม
เนี่ยเขาเสิร์ฟอันนี้แหละเขาเสิร์ฟแก้วนี้ เล็กไปกินไม่อิ่ม
โอ้จามแล้ว
เนี่ยจ๋าเอ้ย
ต้องมองไป จะเพิ่มจะอะไร มา ไปได้เยอะ เรื่องเดียว เจ้าของไม่อยู่ก็ไป
ข้าวหลามเข่ง นี่มะม่วงแผ่น
วันละไม่กี่รอบเลย
อือหือ
โลละร้อยยี่สิบบาทก็ได้ค่ะ
ลูกชิ้น
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวด้านในได้นะจ๊ะน้ำใส่ต้มยำเกาเหลาเก้าเก้ากันเลยนั่งกันน้ำร้อนๆกันเลย
เออเป็นของฝากของหวานเลยนะได้ของมาละยี่สิบบาท
มีน้ำเวลาไปได้ต่อกันเลย ชิมได้นะจ๊ะ
อือหือ
ไซส์มันเล็ก
แหนมอร่อยนะคะแหนมต้มจิ๋วแหนมแห้งค่ะดูก่อนได้ค่ะ
คือว่าถ้าเป็นแบบว่ารูปร่วมงานกันดี
ขนมโบราณค่ะแหนมอร่อยนะคะ
ได้เลย
ของฝากได้เลยจ้า
ชิมได้ครับแวะชิมก่อนไม่
สาลี่มีกรอบเลยจ้าไข่ปลาจะทำจากตาลอร่อยมากข้าวหมากค่ะทานได้ทานได้พอดีเลยจ้ะ
นี่เย็บอย่างดีอยู่ไม่
ชิมได้เพราะลูกชิมเพราะว่าปลาเค็ม
ได้หรอก แต่ว่านี่ผมเลย
สวยบอกเลยว่าสวย
ใส่ไปเฮียปุ๊บอ่ะ
ว่าอะไรแก้วค่ะผลไม้ไทยโบราณค่ะ
ได้ธรรมดาใช้ได้
ใส่
นะ
สั่งให้ใหญ่อย่างนี้ได้ไหม
ได้
ใบเดียวให้น้องเอง
ได้
ได้เลย
ได้
ใบเดียวหอยิ้มให้ละ
ได้ของผมเย็บเองทำไมเย็บ
อันเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเย็บเองใช่ไหมอ๋อเออเออฝากคนเย็บเลยหนูก็บอกไม่ใครละ
ไม่ได้ อ๋อ
<coughs> ใส่ไซส์นี้ใช่ไหม
ใช่ มันใส่ได้สองแบบครับคุณ นี่
อืม
สี่เหลี่ยม แล้วถ้าไม่เอาสี่เหลี่ยมเอาแบบพอดี นี่ ใส่ได้สองแบบ
อันสามห้าเหรอ
สามห้าสามใบร้อย ทั้งสองแบบราคาเท่ากัน เป็นผ้าเย็บเองอย่างดีเลยเป็นของฝากได้ ด้วยจะเวลาใส่ ด้วย เนี่ยแบบนั้นเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ แฟนเอียตับไฟ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งวัน
คนที่รักเขาได้ ขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ